วันนี้ March Like der จะพาเพื่อนๆขี่มอไซค์ไปดูมวยกันนะครับ
สวัสดีครับมาพบกับ March Like der นะครับวันนี้เรามาที่สนามมวยลุมพินี หาลุมพินีแห่งใหม่นะครับอยู่ที่รามอินทราครับเรามาดูมวยนะครับเราไม่เคยดูมวยแบบสดๆเลยวันนี้มาดูว่าบรรยากาศของเอ่อการต่อยมวยแบบสดๆเนี่ยหรือดูสดๆข้างเวทีเนี่ยเป็นยังไงนะครับวันนี้เราขี่มอไซค์มานะครับ ก็ขอบคุณ Power Station นะครับที่ให้บัตรเรามาดูงานเอ่อเขาเรียกว่าเป็นไฟท์มวยไทยเนาะเป็นมวยไทยระดับโลกเขาเรียกว่าเป็นศึกวันลุมพินีเลยทีเดียวเราไปดูนะครับว่าด้านในครับที่เราไม่เคยดูเลยครับแบบดูจากจอทีวีแต่วันนี้เรามาดูสดๆข้างเวทีเลยว่าบรรยากาศของการดูมวยสดๆเนี่ยมวยไทยเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูข้างในเลยนะครับผม เย้
มวยคู่นี้ต่อยแบบ เอ็ม เอ็ม เอ คือการต่อสู้ที่รวมเอาศิลปะการต่อสู้ หลากหลายแขนงมารวมกันนะครับ เช่นมวยไทย มวยสากล ยูโด มวยปล้ำ คาราเต้ เป็นต้น
จบไปแล้วนะครับอีกหนึ่งคู่เราเข้ามาแล้วโห ดูเดือดมากเลยครับ บรรยากาศการดูแบบสดๆนี่แบบดูเดือดจริงๆ เดี๋ยวเราเก็บไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศนี่มาพี่ มากับพี่พจน์ด้วย
นี่เป็นบรรยากาศการเปิดตัวของนักมวยทุกคู่นะครับ ดูแล้วเนี่ย น่าตื่นเต้นมากเลยครับ นักมวยแต่ละคนก็จะมีลีลาเปิดตัวในสไตล์ของเขาครับ
โอ้โหดูยังไม่ทัน โอ้โหต้องแบบห้ามกะพริบตาเลยทีเดียวมวยแบบนี้โอ้โหหมัดหนัก โดนหมัดเดียว น็อกเลยหลับเลยนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆ มันมัน
เบื้องหลังครับ จบมวยปุ๊บทีมงานทำความสะอาดก็จะรีบฉีดยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดพื้นคราบเลือดอย่างรวดเร็วมากเลยครับ นี่ก็เป็นเสน่ห์ของการดูมวยนะครับ ลองไปฟังดู บรรยากาศข้างเวทีกองเชียร์มันมากเลยครับ
มันไหมครับผม
เยี่ยมเลยครับพี่ สุดยอด
ยอดไหมครับ
โคตรมันเลย
น็อก
โคตรมันเลย
น็อกไปกี่คู่ครับพี่
อ่าน็อกหมด น็อกทุกคู่น็อกทุกคู่ เออ
เป็นไงพี่มันไหม
ถ้าถามว่าวันเนี่ยมันอยู่แล้วนะครับ แต่ยิ่งมาดูแบบ ringside เนี่ย บอกได้คำเดียวว่าโคตรมัน
มัน
โคตรมัน
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยโอ้โหมัน
นี่ อ่า ฝากไว้นะครับก็ เดี๋ยวถ้าใครอ่ะ อยากจะมาดูแบบ ringside แบบ วันนี้เราขี่ฮาร์เลย์มาเนาะใช่ ถ้าใครอยากขี่ฮาร์เลย์มาดู มวยแบบ ringside นะครับ แนะนำเลยนะครับ นี่มาที่ Hog Power Bangkok นะครับ แล้วก็ นี่พี่เดช
นี่คนนี้เลยพี่เดชเลยผู้จัดผู้จัด
ผู้จัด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 ต้องยกเครดิตให้ผู้จัดนะครับ แล้วก็จะมีความสนุกเยอะๆ
ที่มาเลเซีย
ไม่ใช่ที่ไทย ไม่ใช่ที่ไทย
ด้วยการน็อกจริงๆครับถ้าใครอ่ะเพื่อนๆนะครับลองมาดูที่มวยไทยแบบข้างเวทีกับหน้าจอนี่ต่างกันเลยนะครับบรรยากาศแล้วก็ความสดโอ้โหมันจริงๆครับมันจริงๆก็จบไปแล้วนะครับกับมวยนะครับคู่เอกก็น็อกกันไปแล้วนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆครับกับการดู มวยข้างเวทีแบบสดๆอย่างนี้นะครับไงก็เพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากมาดูมวยนะครับเป็นเอกลักษณ์ของมวยไทยหรือมรดกไทยเลยทีเดียวครับเป็นอะไรที่ตื่นเต้นและมันมากๆไงก็ฝากไว้นะครับให้เพื่อนๆ ถ้าอยากมาดูลองมาสัมผัสสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเราปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับ March Rider ด้วยนะครับบ๊ายบายเย้